สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม สิมาสรุปแนวทาง ลาวพัฒนา โค้งสุดท้าย วันพุธที่21มิถุนายน2566ทั้งหมดก็มีอยู่8สำนักดังเนาะพี่น้องเนาะเตรียมสมุดดินสอไว้จด แล้วก็แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อมักสำนักใดอาจารย์ใด ก็มี8สำนักนำกัน มื้อแรกนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอามาเริ่มกันเลยพี่น้องบ่การเสียเวลา ของเซียนหนองคาย เซียนหนองคาย ส่วนเลขติดเลขวิน6 7 8เลขประกบกับ2 3 4กับบนล่าง วิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด7กับ8ส่วนจับคู่ก็มี8 2 8 3 8 4 7 2 7 3 7 4 6 2 6 3 6 4วิ่งลูด7กับ8เน้นส่วนตัวเน้นจับคู่กับ8กับ7 8 2 8 3 8 4 7 2 7 3 7 4อันนี้ตัวเน้นนะพี่น้อง กับตัวน้ำครับผม ต่อมาของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเลขติดเลขวิน890เลขประกบกับ2 3 4จับคู่บนล่าง02 03 04 92 93 94 82 83 84วิ่งลูดบนล่าง8กับ9ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด8ติด9 92 93 94 82 83 84อันนี้ตัวเน้นนะพี่น้องตัวเน้น แคปหน้าจอครับผม ไปกันต่อ สำนักที่3สำนักที่3ปู่ขุน ปู่ขุนเลขติดเลขวิ่นบนล่าง1 2 3 4 5 7 8ส่วนปูจับคู่ให้กับ52 34 38 98 51 58 59ส่วนเลข2ตัวปูเนี่ยใน52 59เลข3ตัว9 5 2 7 5 9 5 3 8ปูเน้นให้952อันนี้เลข3ตัว บนล่างวิ่งลูด5กับ2บนล่างวิ่งลูด5กับ2แคปหน้าจอไว้ สำนักที่ 4ครับผม สำนักที่ 4ปู่โคราช ปู่โคราชวิ่งลูด วิ่งลูด 9จับคู่ก็มี 92 02 12 93 03 13 94 04 14ส่วนตัวเน้นก็ติดเก้าก็คือ92 93 94ล่างวิ่งลูด 1จับคู่ก็มี51 61 71 52 62 72 53 63 73เน้นติดหนึ่งก็คือ51 61 71อันนี้ปูโคราช แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คือมือแรกนี่ละ สองทุ่มครึ่ง สำนักที่ 5สำนักที่ 5ปู่07ปู่07บนวิ่ง 4บนวิ่ง 4จับคู่ก็มี 3 4แล้วก็ 4 4 5 4 3 5 4 5 5 5 3 6 4 6 5 6ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด 4 4 3 4 4 5 4แล้วก็ 4 5 4 6อันนี้คือเน้นบนเน้นบนบนวิ่ง 4เน้นติด 4ล่างวิ่ง 3 30 40 50 31 41 51 32 42 52ส่วนตัวเน้นก็ 30 31 32เอาตามนี้ครับผม สำนักที่ 6เซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพบน วิ่งลูด 8 กับ 9จับคู่ก็มี 70 71 72 80 81 82 90 91 92ตัวกัน 70ตัวกัน 70แต่บนนี่ก็มี 70ยังมีตัวกัน 70นะพี่น้องเอาแอดก็เขียนตามเพิ่นให้มา ส่วนตัวเน้นกับ 80 90 81 91นะพี่น้องได้ออันนี้บน ล่างวิ่ง 5 กับ 6ล่างวิ่ง 5 กับ 6 ส่วนจับคู่ล่างกับ52 53 54 62 63 64 72 73 74เน้น52 62 53 63อันนี้เน้นล่างนะพี่น้อง มักบ่น้อพี่น้องตรงเลขในใจตัวใดน้อ สำนักที่7สำนักที่7ก็ของแอด บ่มักแอดจับให้ก็จับเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เลขติดเลขในตาราง4คูณ8 2 4 5 6 7 9 0งวดที่แล้วก็เข้า09ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักจับให้ก็จับเอาเด้อพี่น้องในตารางนี่ ก็คือ6 6 7จังซี่ก็ได้4 5ก็ได้เพราะว่า4 5มันตรงหลายอาจารย์หลายสำนัก4 5บนล่าง บนล่างก็มี บนล่างก็มี6 4 6 5 6 9 7 4 7 5 7 9 9 4 9 5 5 0วิ่งลูดบนล่าง7กับ4เน้นที่7ส่วนตัวเน้นกับ เน้นจับคู่ก็มี7 4 7 5 7 9ได้พี่น้องเด้อ ตกกันตัวร่องกับ6 4 9 4ครับพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม มักกระจัดคัดกระพาน พิจารณาเบิ้งมือแรงนะ 2 ทุ่มครึ่ง เอา สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุดเซียนป่าตาลเซียนป่าตาลงวดที่แล้วก็เข้า82เนาะพี่น้องเนาะ มือวันจันทร์ก็เข้า82ของเซียนป่าตาลในจับคู่กับ82 83 84 92 93 94 6คู่6หาง เน้นตัวเดียวเม็ดเดียวคือ83วิ่งลูดบนล่าง8กับ9ได้พี่น้องวิ่งลูดบนล่าง8กับ9พี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดคัดกระพาน ลาวพัฒนาวันพุธที่21มิถุนายน2566มื้อแรง 2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาโชคโชคมั่นหมานรวยๆแห้งๆ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยคลิปหน้าพ้อกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม